ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกท่านค่ะ การนิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยนะคะ ค่ะเราได้นำเรื่องราว การดำเนินชีวิตของผู้คนนะคะซึ่ง วิถีชีวิตของเขาเหล่านั้น ก็จะมีประโยชน์ทีเดียวนะคะสำหรับ น้องๆเยาวชนที่น่ารักของเราค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะ นิทานกฎแห่งกรรมก็จะเป็นเรื่องราว ของผู้ที่มีความละโมบโลภมากนะคะ ค่ะและน้องๆ จะได้รับทราบนะคะว่า ผลแห่งความโลภ ที่ชายผู้นี้ ได้ทำลงไปนั้น เขาจะได้รับผลตอบแทนกลับคืนมาอย่างไรบ้าง อยากรู้แล้วใช่ไหมคะ กลับไปฟังนิทานกฎแห่งกรรมเรื่องนี้กันนะคะ ทั้งๆที่เป็นหน้าฝนช่วงต้นฤดูกาล เพิ่งจะเข้าพรรษาแท้ๆแต่ทว่าแดดที่นี่ ร้อนอย่างกับกลางเดือนเมษายนน่ะ ตอนนี้ ข้าวแป้ง จะต้องปาดเหงื่อทิ้งครั้งแล้วครั้งเล่า หมวกผ้าปีกใบแคบๆใบเล็กๆก็ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยจากแสงแดดนัก ถ้าแดดเป็นเช่นนี้ทุกวัน มีหวังทั้งฝ้าทั้งกระก็มารังควานผิวหน้าเธอเป็นแน่ๆ หญิงสาวคิดพลาง ขยับหมวกลงมาปิดหน้าให้ลงต่ำอีกนิด แต่นึกไปนึกมา เธอก็อยู่ที่นี่ ไม่กี่วัน แดดเท่านี้ ก็คงไม่ร้ายกาจถึงกับทำให้ผิวเสียขนาดนั้นหรอกน่า อย่างดีก็คงแค่หมองๆ แล้วก็อาจจะคล้ำไปบ้างเล็กน้อย ให้พอดูแปลกตา เพราะว่าข้าวแป้ง เธอเป็นสาวเมืองกรุงผิวผ่องมาสนาน ดีเสียอีก พอไปทำงานวันจันทร์ คนที่ออฟฟิศจะได้พากันฮือฮา แล้วก็ถามไถ่กันให้หูอื้อไปเลย ว่าเธอหายไปไหน ไปทำอะไรมา ในช่วงวันหยุดยาวเช่นนี้ ข้าวแป้งก็จะได้ฟุ้งซะหน่อยว่า เธอไปดูที่ดินต่างจังหวัดมา แหม ขี้คร้าน คนจะได้พากันลือให้แซด ว่าเธอเนี่ยคงจะมีเงินหนา หรือไม่ก็คงตั้งใจจะไปอยู่ที่ทำไร่ทำสวน อย่างที่เคยพูดไว้ ว่าเบื่อชีวิตในเมืองกรุงเต็มทีแล้ว อยากจะไปอยู่ต่างจังหวัด ทำไร่ทำสวนแบบพอเพียง เหมือนที่คนเมืองกรุงกระเป๋าสตางค์หนาๆกำลังฮิตกันอยู่ในเวลานี้ ก็เลิศดีนะ ที่จะมีบ้านพักหลังที่สองอยู่ต่างจังหวัดกับใครเขาบ้างเนี่ย อย่างน้อยๆพอถึงวันหยุด ข้าวแป้งก็จะได้มีที่ไป แล้วก็จะมีเรื่องกลับมาคุยให้ใครต่อใครฟังที่ทำงาน ที่ไร่เราน่ะ อย่างโน้นอย่างนี้ หรือว่าวันดีคืนดี เธอก็จะชวนเพื่อนๆ ไปกินลมชมไร่แล้วก็มีกิจกรรมกลางแจ้งสนุกๆให้พวกเพื่อนๆกลับไปฝอยต่อว่า ชีวิตของข้าวแป้ง ที่แตกต่างไปจากเดิมนั้น มันดีขนาดไหน ไม่ใช่วันหยุดเมื่อไหร่ก็ตะบี้ตะบันไปเดินแต่ห้าง หรือไม่ก็แห่กันไปตามทริปที่คนอื่นๆใครๆเขาก็ไปกัน พอจะไปไหว้พระเก้าวัดก็จะแห่กันตามไป ไปที่ไหนก็เจอแต่คนแน่นๆ เธอเบื่อที่จะเจอผู้คนมากมายแล้วก็เบียดเสียดยัดเยียดกันในสถานที่ต่างๆ ผู้ใหญ่เงิน กับผู้ติดตามของเขาอีกสองคน ซึ่งได้เดินนำลิ่วๆแล้วก็พากันไปหยุดรอข้าวแป้งอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ริมแม่น้ำใหญ่ที่ไหลเอื่อยๆบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่นั้น มีลมพัดเย็น แม้ อีกหน่อยพอคุณได้มาอยู่ที่เนี่ย ได้เดินบ่อยๆก็เก่งแล้วล่ะ ตอนเนี้ย คุณก็ซ้อมๆไปก่อนแล้วกันนะ ผู้ใหญ่บ้านวัยกลางคนพูดยิ้มยิ้ม ในขณะที่เห็นข้าวแป้งหน้าตาแดงก่ำ เหงื่อโชก เธอเดินทำท่าเหมือนคนหมดเรี่ยวแรง เข้ามาอยู่ในใต้ร่มไม้ หญิงสาวได้เอาหมวกมากระพือลมพัด แล้วก็โบกเข้าตัวเองเบาๆ ผู้ใหญ่คะ ที่เนี่ยร้อนไม่เบานะคะ หนูนึกว่าอากาศจะดีตลอดทั้งปีซะอีก เจ้าถิ่นทั้งสามคนพากันหัวเราะครืน แหมคนกรุงเทพนี่ไม่ไหวเลยนะ เจออากาศแค่นี้ก็จะแย่เอาซะแล้ว เสียงกระเซ้าได้ดังมาไม่เลิก และข้าวแป้ง ก็ไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องร้ายกาจอะไรนัก เธอชอบที่นี่มากๆชอบบรรยากาศ ชอบผู้คน ชอบไปหมด จนกระทั่ง เธอหมายตาที่งามๆเอาไว้ แล้วก็หมายใจว่าเธอจะได้มาเป็นเจ้าของผืนแผ่นดินที่นี่ในสักวัน และการมาเยือนที่นี่ในครั้งนี้ ก็เป็นการแอบๆมา มาทำธุรกิจที่เธอถือว่าเป็นความลับสุดยอด ซึ่งจะทำให้เธอกระชุ่มกระชวยใจอยู่ไม่น้อย ด้วยทว่า มีที่ผืนงามแล้วก็ราคาถูกมากๆรอให้เธอมาจับจองอยู่ตรงหน้านี้ เริ่มจากตรงนี้ไปจนสุดกอไผ่ตรงโน้น ขึ้นเนินไปถึงริมรั้วด้านนั้น ตรงนี้ทั้งหมดไงที่ผมบอกคุณไปน่ะ เห็นไหมครับโค้งแม่น้ำนี่ละงามที่สุดเลย ผมคิดคุณไม่แพงเลยนะเพราะว่าเรารู้จักกันดีแล้ว และผมก็เชื่อว่าคุณคงจะชอบที่นี่และก็อยากมาอยู่กับพวกเราจริงๆ ผู้ใหญ่เงิน ได้สาธยาย และข้าวแป้ง เธอก็เห็นดีเห็นงามตามเขาไปหมด เธอแทบจะหลับตาเห็นบ้านหลังเล็กๆอันแสนน่ารักของตัวเอง ตั้งอยู่ตรงแปลงดอกไม้ แปลงผัก สระน้ำ เอ๊ะจะมีสระน้ำไปทำไม ในเมื่อมีแม่น้ำไหลเอื่อยอยู่หน้าบ้านแบบนี้ ข้าวแป้งรีบเตือนตัวเองว่า เธอจะจะฝันเฟื่องเกินไปแล้ว แล้วให้ราคาเท่าไหร่ล่ะคะ ถ้าผู้ใหญ่ให้ราคามาแล้วหนูถูกใจ พรุ่งนี้หนูจะโอนเงินให้ทันทีเลย ข้าวแป้งพลั้งปาก และรู้สึกว่าตัวเองชักจะไวเกินไป แบบที่ใครๆก็ชอบดุอยู่เรื่อย ว่าเธอเป็นคนสะเพร่า และถ้าลองว่าอยากได้อะไรก็จะต้องเป็นตัดสินใจแบบนั้นทันที ไม่มีคิดหน้าคิดหลัง แม้ว่าข้าวแป้งจะอายุเกือบจะครบสามรอบเข้าไปแล้ว แต่ทว่า เธอก็ยังเป็นคนใจร้อนไม่เลิก ก็เธอชอบที่นี่ ทำงานเก็บเงินเหน็ดเหนื่อยมาตั้งนาน ถึงตอนนี้ เธอก็ต้องคิดถึงอนาคตตัวเองไว้บ้างแล้ว ในชีวิต จะอยู่ร่วมกับใครเขาก็คงจะยาก เพราะเธอเอาแต่ใจ เอาใจใครไม่เป็น ข้าวแป้งไม่รู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องมีใครมาดูแล หรือจะต้องไปดูแลใคร แค่การดูแลเอาตัวเองให้อยู่รอดไปวันๆ ก็ดีแค่ไหนแล้ว และที่สำคัญ เธอรักอิสรภาพของเธอเหลือล้น เธอได้เห็นเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือว่าชาย ที่แต่งงานไปแล้ว ชีวิตเหมือนกับต้องติดคุก และทำอะไรเองก็จะขัดข้อง ไปไหนเองก็ยาก ต้องถามแฟนถามสามี ถามภรรยา ต้องดูแลลูกจิปาถะ ชีวิตดูเหมือนว่ามันจะติดขัดคับข้องใจไปหมด ผิดกับเธอซึ่งยังโสดสนิท ข้าวแป้งอยากจะไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ได้ทำ และการที่เธอจะมีที่ทางเป็นของตัวเองไว้ในยามบั้นปลาย ที่นี่ มันก็คงจะดีกว่าใช้ชีวิตสนุกสนาน และก็อยู่ไปวันๆเหมือนคนอื่น และการที่เธอได้จัดแจงให้ตัวเอง มีหนทางชีวิตที่ดีเช่นนี้ ครอบครัวก็คงจะเห็นดีด้วย แม่และพ่อก็คงจะชอบ ในที่สุด ก็รู้ว่าเธอมีความคิดเข้าที่เข้าทางก็วันนี้เอง ไม่แน่ อีกหน่อยพ่อกับแม่ อาจจะอยากมาอยู่ที่นี่กับเธอก็ได้ ใครจะรู้ แต่พี่ข้าวปั้นล่ะ หญิงสาวครุ่นคิด และคิดว่ามันคงจะดีกว่า ถ้าโครงการนี้พี่ชายของเธอเห็นด้วย อะไรก็ตามที่ข้าวปั้นพูด พ่อกับแม่ก็จะเห็นด้วยทุกอย่าง เพราะว่าเขาเป็นคนที่ไว้ใจได้ทุกเรื่อง ทั้งสุขุมรอบคอบแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดี เป็นที่พึ่งของบุคคลที่ใครๆก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจได้เสมอ ซึ่งตรงกันข้ามกับเธอทุกประการ เพราะว่าพอข้าวแป้งจะทำอะไร ใครก็จะพากันส่ายหน้า สั่นหัว แล้วก็มีถึงกับเอะอะห้ามปรามเลยก็มี ทั้งๆที่เธอเองอายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว และการที่ข้าวแป้งเป็นแบบนี้นี่เอง พ่อกับแม่ถึงได้วิตกทุกข์ร้อนนักกับการที่เธอยังไม่มีแฟน แล้วก็ยังไม่มองหาคู่ แล้วก็พากันวุ่นวายหาคนนี้คนนั้นมาให้เธอรู้จัก แต่ข้าวแป้ง ก็ยังไม่ถูกใจใครสักคน และถ้าหากว่าพ่อแม่ของเธอได้รู้ ว่าเธอจะลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่ในอนาคตไกลๆบางทีท่านอาจจะเห็นว่าเธอเป็นผู้ใหญ่ขึ้นบ้าง เลิกห่วงแล้วก็วางใจให้เธอได้อยู่เป็นโสดต่อไปก็ได้ คงจะดีถ้าเธอจะโน้มน้าวให้พี่ชาย เห็นด้วยกับสิ่งที่เธอคิด แล้วก็ไปบอกให้พ่อแม่ฟัง แทนที่เธอจะเป็นคนพูดเอง ไม่แน่ เผลอๆพ่อกับแม่อาจจะให้เงินมาช่วยข้าวแป้งบ้างก็เป็นได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เยี่ยมเลย หญิงสาวนึกอย่างครึ้มอกครึ้มใจแล้วก็ฝันเฟื่องต่อไป ผมให้ราคาคุณแสนห้านะ ถูกที่สุด ถ้าไม่ใช่คุณผมคงไม่ปล่อยแน่ๆ เนี่ยเห็นว่าคุณเป็นเพื่อนกับลูกของเพื่อนผมหรอกนะ คนกันเองแท้ๆ และถ้าคุณมาอยู่ที่นี่ ก็ไว้ใจสบายใจได้ทุกเรื่อง ปล่อยให้เป็นธุระผมได้เลย แสนห้า แสนห้า ข้าวแป้งคิดอย่างตื่นตะลึง ในขณะที่แทบจะหลุดปากตอบตกลงออกไปในทันที อยากจะบอกเขาเหลือเกินว่าตกลงค่ะ ตกลงได้เลย โอ้โห ที่ริมน้ำสวยขนาดนี้ พื้นที่ก็ตั้งเกือบสามไร่ ราคาแค่แสนห้า ข้าวแป้งไม่อยากจะเชื่อเลย คุณยังไม่ต้องรีบตัดสินใจก็ได้นะเก็บเอาไปคิดก่อนแล้วค่อยกลับมาบอกผมอีกที แต่ว่าอย่านานนะ เพราะว่าที่สวยๆแบบนี้คนอยากได้มีเยอะ และตอนเย็นๆของวันนี้ ก็จะมีเข้ามาดูอีกเจ้าหนึ่ง แต่ว่าผมน่ะ จะให้โอกาสคุณก่อนก็เราเชื่อใจกันนะสิ ผู้ใหญ่บ้านวัยกลางคนพูดหลังจากจับตาดูกิริยาอาการของหญิงสาวมาเป็นเวลานาน เขาคาดการอะไรไม่ค่อยผิดพลาดนัก และดูเหมือนว่า สาวเมืองกรุงผู้นี้ ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไร กับการซื้อขายที่ทางอะไรแบบนี้ แถมยังมาคนเดียวซะด้วย อย่างนี้จะไปไหนรอด แล้วหนูจะต้องทำอย่างไรบ้างล่ะคะ หนูอยากได้ที่นี่จริงๆนะ แต่จนใจที่หนูน่ะไม่ได้เอาเงินสดเยอะขนาดนั้นติดตัวมาด้วย แล้วที่เนี่ย ก็อยู่ไกลเมืองเหลือเกิน กว่าธนาคารจะเปิดทำการก็เป็นวันจันทร์โน่นแน่ แล้วหนูก็จะต้องกลับไปทำงานแล้วด้วย ทำยังไงผู้ใหญ่ถึงจะไม่ขายให้คนอื่นไปก่อนล่ะคะ ผู้ใหญ่เงินแล้วก็ผู้ติดตามเข้ามา พากันกลั้นยิ้มจนเห็นได้ชัด แต่ข้าวแป้ง ก็เข้าใจไปว่าทั้งหมด คงพากันนึกเอ็นดูเธอ เหมือนที่ใครต่อใครก็รู้จักเธอ เธอชอบทำ ใครเขาก็ชอบว่าเธอมีความคิดเหมือนเด็กๆทำอะไรก็เหมือนเด็กๆไปทั้งนั้น แม้คุณ มันก็มีวิธีอยู่นะคุณข้าวแป้ง ถ้าคุณยอมจ่ายเงินจองผมไว้ก่อนเท่าไหร่ก็ได้แล้วเราก็ทำสัญญากันไว้ เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมเราก็ไปทำเรื่องโอนกันที่กรมที่ดิน มันก็แค่นี้เองง่ายจะตายไป ใช่ค่ะแหมหนูลืมไปเลยนะคะถ้างั้นเรากลับไปทำสัญญาจองกันที่บ้านผู้ใหญ่ตอนนี้เลยดีไหมคะ ผู้ใหญ่เงินพยักหน้า แล้วทั้งหมด ก็เดินฝ่าแดดร้อนๆกลับไปยังหมู่บ้านที่เห็นแนวต้นไม้อยู่ไกลๆพอทำสัญญาจองเสร็จสรรพเรียบร้อย ซึ่งข้าวแป้ง ก็ได้จ่ายเงินจองไป ห้าพัน บาท ซึ่งมันเป็นเงินสดทั้งหมด ที่เธอนำมันติดตัวมาด้วยในเวลานั้น และต่อมา หญิงสาวก็เข้าเมือง โดยผู้ใหญ่เงินให้ผู้ติดตามของเขาขับรถไปส่งถึงโรงแรมที่เธอจองเอาไว้ในเมือง ฮัลโหล พี่ข้าวปั้นพี่ข้าวปั้นหนูมีข่าวดีจะบอกพี่หนูบอกพี่เป็นคนแรกเลยนะ พี่น่ะจะต้องดีใจกับหนูแน่ๆเลย หญิงสาวรีบกดโทรศัพท์มือถือถึงพี่ชายของเธอในทันทีที่เข้าห้องพัก และเห็นว่ามีสัญญาณโทรศัพท์แล้ว ข้าวแป้ง รีบเล่าเรื่องที่ได้ดูที่ดินของผู้ใหญ่เงิน พร้อมกับเรื่องที่เธอจ่ายเงินจองเป็นค่ามัดจำไปแล้ว ให้พี่ชายของเธอฟังชอดๆอะไรนะ นี่แป้งซื้อที่ดินหรือไปซื้อขนมกันแน่ ใครเขาจ่ายเงินซื้อที่กันแบบนี้ รู้ไหมเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่นะ ทำไมเราไม่ปรึกษาพี่ก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะ พี่ชายของเธอรีบแทรกคำถามทันทีที่มีโอกาส เพราะคำพูดเป็นต่อยหอยของน้องสาว แทบจะไม่ปล่อยให้ช่องว่างให้เขาได้ถามไถ่อะไรเอาซะเลย โธ่พี่ปั้นเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ แล้วท่าทางเขาก็ใจดีใจดีเขาไม่โกงแป้งหรอก พ่อเพื่อนแป้งกับเขาก็รู้จักกันดีแล้วที่เนี่ยนะน่าอยู่จะตาย โค้งแม่น้ำมาสวยๆถ้าพี่มาเห็นพี่ข้าวปั้นต้องชอบแน่ๆเลย แล้วมันเป็นที่แบบไหนล่ะมีโฉนดหรือเปล่ามีใบประเภทไหนสปก.หรือว่าไม่มี แหมมันก็ต้องมีสิถ้าไม่มีเขาจะขายได้หรือไงล่ะ แป้งน่ะไม่ได้ถามเขาหรอกนะคะเรื่องบงเรื่องใบอะไรเนี่ย และแป้งก็จ่ายมัดจำเขาไปแค่ห้าพันบาทเอง พี่ปั้นน่ะจะตื่นเต้นไปทำไมนะ เอาไว้ถ้าแป้งได้เข้าไปอีก พรุ่งนี้ก็ว่าจะกดเงิน เอ ที เอ็ม ไปให้เขาอีกสักสองหมื่นบาท เพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเขาขายให้คนอื่นไปแล้วแป้งเสียดายแย่เลย พอเลยยายแป้งเธอไม่ต้องจ่ายอะไรแล้วทั้งนั้นพรุ่งนี้รีบกลับกรุงเทพ แล้วมาคุยกันให้รู้เรื่อง เอาเบอร์ผู้ใหญ่บ้านมาให้พี่ด้วยพี่จะคุยกับเขาเอง แล้วถ้าแป้งอยากได้จริงๆอาทิตย์หน้าพี่จะไปดูด้วย ทุกทีเลย เขาแป้งหน้ามุ้ยที่โดนดุเป็นฉาก รู้สึกว่าตัวเองลีบเล็กลง เหมือนกลับไปเป็นเด็กเก้าขวบอีกครั้ง แต่เธอก็รู้สึกดีที่พี่ชายไม่ได้หักหานเธอเอาเสียทีเดียว เขาจะมาดูแล้วก็ทำเรื่องซื้อให้ด้วย ถ้าเธอได้เป็นเจ้าของที่ดินผืนนั้นเมื่อไหร่ และพ่อแม่เห็นดีด้วย เธอก็คงเป็นคนที่มีความสุขที่สุดในโลก พี่ปั้นพี่ปั้นจดเบอร์มือถือผู้ใหญ่เงินเอาไว้นะ แต่บอกก่อนนะว่าที่นั่นนะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เมื่อแกออกนอกหมู่บ้านเมื่อไหร่โน่นล่ะถึงจะติดต่อกันได้ แล้วพรุ่งนี้ ตอนเช้าแป้งจะกลับเลยก็ได้ พี่ปั้นมารอรับแป้งที่สนามบินด้วยนะ พอวางสายเสร็จสรรพ ข้าวแป้งก็ค่อยเบาใจแล้วก็สบายใจขึ้น ฝันของเธอกำลังจะเป็นจริงอยู่ในไม่ช้า เงินเก็บที่มีอยู่ทั้งหมด ต่อให้ซื้อที่ไปแล้วก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะ คงจะดีถ้าเธอกว้านซื้อที่แถวนั้นจากผู้ใหญ่เงินให้หมด แล้วก็เอามาซอยขายต่อให้เพื่อนๆ ที่อยากคิดทำแบบเธอ ซึ่งก็มีอยู่จำนวนไม่น้อย คงจะฟันกำไรได้อีกโข ทีนี้ เธอก็จะเป็นเจ้าแม่ที่ดินและเศรษฐีที่ดินในไม่ช้า มีเงินเป็นกอบเป็นกำ ไม่ต้องไปทำงานเลยก็ยังได้ เอาเงินไปฝากธนาคารไว้เก็บกินดอกตอนเธอแก่ โอ้ยมีความสุขชะมัดบ้านหลังเล็กๆที่ตั้งใจไว้ว่าจะสร้างแบบพออยู่พอกินก็คงจะเป็นบ้านสวยๆ อัครฐานแบบรีสอร์ทหรูๆนั่นแหละ ถึงสมฐานะหน่อย คืนนั้น เขาปั้นหลับไปด้วยความสุขแล้วก็ฝันหวานเป็นที่สุด เธอไม่รู้เลย ว่าในอีกอาทิตย์ถัดมา ในโรงแรมเดียวกันที่เธอได้กลับมาพัก หลังจากไปดูที่ตรงนั้นพร้อมกับพี่ชาย มันก็ได้กลายเป็นคืนวันอันโหดร้าย และฝันอันแสนสุขทั้งหมดทั้งมวลของเธอ ได้หายวับไปกับตา เมื่อเดินทางมาถึงโค้งแม่น้ำแห่งนั้น เขาแป้งตกใจจนแทบสิ้นสติ เมื่อเธอเห็นพื้นที่ตรงนั้น ได้กลายเป็นแม่น้ำไปเสียแล้ว ที่ดินผืนงามสามไร่กว่าๆของเธอหายวับไปได้อย่างไร ในเวลาแค่อาทิตย์เดียว เธอสู้อุตส่าห์พาเข้าปั้นให้มาเห็นที่ผืนนี้กับตาตนเอง ก่อนที่จะไปจ่ายเงินกับผู้ใหญ่เงิน ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา พี่ชายของเธอได้คุยกันกับผู้ใหญ่ทางโทรศัพท์แล้ว และถึงข้าวปั้นจะรู้ว่าที่ผืนนี้ยังไม่มีโฉนด แต่ก็เป็นพื้นที่ที่สามารถเข้ามาอยู่อาศัย หรือว่าทำการเพาะปลูกได้ เพราะเป็นที่ดินดั้งเดิมของชาวบ้าน ที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้อง และผู้ใหญ่เงินก็กว้านซื้อมาไว้ขายต่ออีกทีหนึ่ง การต่อรอง ข้าวปั้นจึงขอต่อรองผู้ใหญ่ เหลือราคาอยู่ที่ แปดหมื่น บาทเท่านั้นเอง ซึ่งข้าวปั้นก็ยังไม่วางใจนัก เขาเพียงแต่จะมาดูให้เห็นกับตาและเอาใจน้องสาวเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องการซื้อขายนั้น ยังไม่มีอยู่ในความคิดของเขาเลย และเมื่อได้มาเห็นที่ดินผืนนั้น มันกลับกลายเป็นสายน้ำเชี่ยวกรากเช่นนี้ เขาก็สบายใจมาก เหมือนยกภูเขาออกจากอก ข้าที่ไม่ต้องมาอธิบาย แล้วก็ชักแม่น้ำร้อยสายมาโน้มน้าวให้ข้าวแป้งเปลี่ยนใจ มันเป็นไปได้ยังไงพี่ข้าวปั้น อาทิตย์ที่แล้วมันยังเป็นแผ่นดินอยู่เลย แล้วไหนล่ะ ที่ที่แป้งจะปลูกบ้านทำแปลงผักแปลงดอกไม้ โอ๊ย แป้งจะเป็นลม ยังไม่ต้องเป็นลมหรอกนะ ก็ดีแล้วที่เราน่ะยังไม่ทันได้จ่ายเงินไปทั้งก้อน จ่ายไปแค่ห้าพันบาท ถือว่าเสียค่าโง่ก็แล้วกันนะ ห้าพันที่ไหนแล้วพี่ปั้น ผู้ใหญ่เงินน่ะเขาโทรมาบอกแป้ง ว่ามีเจ้าของอยู่อีกสองคน ที่อยู่ติดกันเนี่ย จะมาขอซื้อ พอเขารู้ว่าแป้งซื้อที่นี่แล้ว เขาก็ร้อนเงินอยากจะขายให้แป้งถูกๆ แป้งก็อยากได้มาก เพราะมันจะได้เป็นผืนเดียวติดกันไปเลย เวลาแป้งจะเอาไปขายต่อจะได้ซอยขายง่ายๆ แป้งก็เลยจ่ายเขาไปอีกสามหมื่นบาทแล้ว ดูสิมันหายไปไหนหมดแล้ว ตายแล้วยายแป้ง แล้วทำไมเธอไม่ปรึกษาพี่ก่อนล่ะ ทำไมไม่บอกพี่สักคำ พี่ชายตั้งท่าจะเอ็ดน้องสาว แต่พอดีก็เห็นชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็จับกลุ่มคุยกัน ทั้งคู่จึงหยุดการทุ่มเถียงเอาไว้เพียงเท่านั้น เห็นไหมล่ะ คนมันโลภ ฟ้าดินเขารู้ว่าไอ้ผู้ใหญ่คนนี้มันขี้โลภขี้โกงขนาดไหน ท่านถึงได้กวาดเอาที่ทางหายไปหมด แปลกนะ แค่ฝนตกลงมาแค่หาเดียวเอง ที่ทางที่ผู้ใหญ่เงินมันเที่ยวได้โลภเอาไปเป็นของมันเองหมด หายไปหมดเลยนะ ใช่ใช่ ที่ตรงนี้ไม่เคยมีเจ้าของจับจอง ใครอยากจะมาปลูกอะไรก็ปลูก เลี้ยงวัวเลี้ยงควายกันไป เนี่ยพอไอ้ผู้ใหญ่เงินมันเลือก ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านเท่านั้นแหละ มันก็มาล้อมรั้วเอาเป็นของมันหน้าตาเฉยเลย เบื้องบนท่านยุติธรรมจริงๆ ถึงได้กวาดเอาคืนไปซะหมด ที่ของมันตรงนี้หายไปไม่พอ ที่ดินของมันเองแท้ๆ ทั้งตัวบ้านยังโดนกวาดไปโล่งเตียน กรรมสนองคนชั่วจริงๆ เสียงชาวบ้านได้พากันโจษจันแสงแซ่ ข้าวปั้นเข้าไปพูดคุยด้วย จึงได้รู้ว่าเมื่อสองวันก่อนที่นี่ฝนตกหนักมากน้ำป่าไหลหลากมาจากภูเขา เสียงอื้ออึงจากภูเขาลึกดังราวกับฟ้าผ่า ชาวบ้านหลายหลังต้องอพยพหนีน้ำกันทั้งคืนจ้าละวัน และพอตื่นเช้าขึ้นมา ก็เห็นว่าแม่น้ำ ได้เปลี่ยนทิศเสียแล้ว ตรงโค้งแม่น้ำที่เคยมีแล้ว เขาแป้งหมายมั่นปั้นมือว่าจะมาฝากชีวิตไว้ที่นี่ ก็สูญสลายหายไป ได้กลายเป็นแม่น้ำสายใหญ่มาครอบครองแทน บ้านของชาวบ้านหลายหลังได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลาก แต่บ้านที่เสียหายหนักที่สุด ก็คือบ้านของผู้ใหญ่เงินเอง เขาเพิ่งปลูกบ้านใหม่ที่ริมน้ำถัดไป เมื่อต้นปีนี้เอง เป็นบ้านไม้สักหลังใหญ่สวยงาม บ้านทั้งหลังหายไปกับสายน้ำในคืนนั้น ดีที่คนทั้งบ้านหนีเอาตัวรอดได้ทัน แต่ก็ได้ไปเพียงเสื้อผ้าติดตัว กับรถอีกหนึ่งคันเท่านั้น นอกนั้นหายไปกับสายน้ำเชี่ยวกราดทั้งสิ้น มันคงคาดไม่ถึงว่าปีนี้น้ำจะหนักมาแรง ก็ปลายปีนี้เขาก็เริ่มสร้างเขื่อนกั้นน้ำไว้แล้ว ต่อไปน้ำคงจะไม่ท่วมบ้านเราอีก มันเลยวางใจได้ว่าน้ำคงจะไม่มีวันท่วมอีกแน่ๆมันถึงได้กล้าฮุบเอาที่มาเป็นของตัวเองทั้งหมด ใครจะรู้ ว่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่เนี่ยท่านพิโรธ ที่ไม่เพียงมันจะเอาที่สาธารณะไปเป็นของตัวเองเท่านั้น เนี่ย มันยังไปหลอกให้คนอื่นเข้ามาหลงซื้อที่ซะอีก ทีนี้ท่านเล่นงานเสียหมดเนื้อหมดตัวเลย ชาวบ้านบอกเล่าให้สองพี่น้องฟังดังนี้ เมื่อข้าวปั้น พยุงร่างน้องสาว ซึ่งเหมือนจะเป็นลมมิเป็นลมแหล่มาถึงห้องพักของโรงแรมในเมือง ข้าวแป้ง ถึงกับคร่ำครวญเสียอกเสียใจเหมือนเด็กๆ ดีแล้วนะ ที่มันเสียไปอย่างเนี้ย ตอนเนี้ยแป้งเสียไปแค่สามหมื่นห้าพันบาท แล้วลองมานึกดูสิ ถ้าแป้งได้มาอยู่ที่นี่จริงๆแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ชีวิตแป้งทั้งชีวิตนะบ้านทั้งหลังทรัพย์สินทั้งหมด มันก็จะสูญหมดไปถ้าแป้งไปขายต่อ แล้วชักชวนเพื่อนฝูงมาอยู่กันที่นี่คลึกครื้น และทีเนี้ย ชีวิตคนตั้งเท่าไหร่ ทรัพย์สินมากมายขนาดไหนที่จะหายไปกับสายน้ำ ถือว่าเสียค่าโง่ไปแล้วกันนะ ไปทวงคืนจากผู้ใหญ่เงิน แกจะเอาที่ไหนมาคืนให้แป้ง แค่เนี้ยฟ้าดินก็ลงโทษกันหนักแล้วล่ะ ลืมๆไปซะเถอะ ถือซะว่าเป็นบทเรียนเราก็แล้วกันนะ ต่อไปจะทำอะไรก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีล่ะ พี่ข้าวปั้นเริ่มเทศนาซะยืดยาว และข้าวแป้งเองก็เริ่มได้คิดขึ้นมาบ้าง เธอรู้ว่าชีวิตของเธอคงเป็นเช่นนี้ไปตลอดเธอคงจะอยู่คนเดียวต่อไปไม่ได้ อย่างน้อยก็คงต้องเชื่อพ่อกับแม่ แล้วอาจจะมองหาเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจไว้คอยปรึกษาได้แล้ว เพราะต่อไปไม่ว่าเรื่องเล็กหรือว่าใหญ่ในชีวิต ข้าวแป้งก็คงไม่มีความมั่นใจที่จะตัดสินใจอะไรได้ด้วยตัวเองอีกแล้ว เนี่ยมันเป็นความโลภล้วนๆเลยเนอะพี่ปั้นเนอะ ถ้าผู้ใหญ่เงินแกไม่โลภคิดเอาที่สาธารณะ มาเป็นของตัวเองแล้วเอาไปขายต่อ กรรมก็คงจะไม่สนองแกแบบนั้น แป้งเองก็โลภ เนี่ยถ้าแป้งไม่โลภแป้งก็คงไม่ต้องมาเสียเงินเพิ่มอีกตั้งสามหมื่น หญิงสาวสรุป แล้วเธอก็เอาหน้าซบลงกับหมอนนิ่งอยู่นาน แต่ที่แน่ๆวันจันทร์เนี้ยจะไปสู้หน้าคนที่ออฟฟิศได้ยังไง ก็เธอดันไปโม้เอาไว้ซะเยอะ เวรกรรมจริงๆ ค่ะจบแล้วนะคะท่านผู้ฟังและน้องๆคะ เห็นไหมคะผลกรรมที่ผู้ใหญ่เงินได้ทำลงไปนั้นนะคะ ผลเกิดจากความโลภของตัวแกเองทั้งสิ้น และผลกรรมแห่งความโลภก็ได้ย้อนกลับมาหาตัวของผู้ใหญ่แล้วนะคะ เขาสูญสิ้นทุกอย่างในชีวิตไป นั่นเป็นเพราะว่ากฎแห่งกรรมผลกรรมได้ตามสนองคืนกลับมาสู่ตัวผู้ใหญ่เงินนั่นเองนะคะ